ไฮ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ DogDay ได้บุกบ้านของเราแล้วนะครับทุกคน เราจะมาเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกหมา DogDay โอ้โหตอนนี้มันจ้องที่จะเล่นบ้านเราอยู่ แฮ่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 บ้านของแกน่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยขอเข้าบ้านก่อนนะครับ นี่คือบ้านของเราท่ามกลางฝูงของ DogDay นะครับทุกคน อ่า นี่คืออะไรเนี่ยโรงจอดรถใช่ไหมจึ๊บเปิดหน่อย เปิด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 คืออะไร เอ้าไม่เปิดละเอ๊ะ มันคืออะไรทุกคนทำไมมันไม่เปิดเอ่ยเออเพื่อนเปิดหน่อยสิ เปิดอ่ะตึ๊บอ่านี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ๋อเป็นโรงจอดรถนะครับทุกคนในนี้ เออโอ้โห ขอเข้าไปสำรวจบ้านหน่อยสิบ้านของเราเป็นไงบ้าง เออข้างในบ้านของเราก็จะมีทีวีด้วยเหรอเนี่ยหรือว่าคอมพิวเตอร์นี่แหละเอ้าเอ้ารูปภาพแตกโอ้โหไปกรอบรูปแล้วครับทุกคนแล้วนี่ล่ะจึ๊บอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ก็กรอบรูปเหมือนกันนะครับโอ้โหทำไมกรอบใหญ่จังวะเนี่ยแล้วก็มีรูปภาพเออนี่ใครวะเนี่ยเอ๊ะขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับมีใครอยู่ไหมเอ่ยเอ้ยดูเหมือนว่าเจ้าของบ้าน น่าจะโดนไอ้พวก DogDay เออลากไปกินแล้วนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวขอดูบนบ้านหน่อยครับบนบ้านมีชั้นสองด้วยนะเนี่ยเอา มีชั้นสองด้วยแล้วห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ยห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับโอเคมาผมพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเตรียมปืนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะเจิบอ่าปืนพร้อมแล้วอยู่ไหนไอ้ DogDay ยิงกระจกกระจกเอากระจกไม่แตกมาเลยเอ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยเป็นมาแล้วแฮ่แฮ่ยิงยิงได้ไหมผ่านกระจกได้ไหมไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันเข้าบ้านเราได้ปะเนี่ยเฮ้ยบ้านของเราล่ะมันเข้ามาได้ไหมเอ่ยมันได้อยู่ไหนมันได้อยู่นี่ครับเดี๋ยวดูหน่อยบ้านของเรามันเข้ามาได้ไหม จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่าเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้แล้วบ้านของเราพังได้ไหม โอ้บ้านของเราแข็งแรงมากๆเลยถือว่ามันเข้ามาไม่ได้นะครับโอ้นี่ไงนี่ไงมันอยู่ข้างนอกบ้านของเราเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยจึ๊บอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงแฮ่แฮ่แฮ่ฉันจะขึ้นบ้านของแกไอ้มนุษย์เอ้ยเฮ้ยขึ้นมาเหรอไม่ยิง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  ลูกปืนหมดไม่ยิงยิงยิงเออนี่นะนี่นะนี่นะเนี่ยเฮ้ยลงมาจากบ้านเดี๋ยวนี้ฉันจะถล่มบ้านของแกนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิมาดิมาดิเออโอ้โหเพียบเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่มันขึ้นมาไม่ได้นะครับอ่าเขาถือว่าบ้านของเรา สูงกว่ามันอยู่นะครับนี่ยิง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 โอ้โห อย่างเยอะเลยอ่ะไปฝูงซอมบี้เลยโอ้โห ฝูงซอมบี้ DogDay นะครับเฮ้ยขอวิ่งหน่อยขอลองวิ่งข้างล่างหน่อยอ่ะจึ๊บอ่ามันเจอเราไหมเฮ้ยมันมันวิ่งตามเราจริงด้วยเอ้ยด่วนเลยไปไกลๆเว้ยเอ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมดโอ้โหมันต่อแถวกันมานะครับทุกคนนี่นี่นี่เป็นไงดูปืนของเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ลูกปืนหมดเออไปไกลๆนี่ยิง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  ยิงยิงยิงโอ้โหปืนของเราเอามันไม่อยู่ครับทุกคนนี่เป็นไงโอ้ยแกตายไอตัวแรกไอตัวแรกเอาลูกปืนหมดลูกปืนหมดชิบหายเลี้ยวเออลูกปืนหมดเออช่วยด้วยช่วยด้วยลูกปืนหมดอ่ะต้องปืนนี้แหละปืนไฟเออนี่ไม่แน่ไม่แน่ยิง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 อ่าโอ้โหตายเกือบหมดนะครับไม่แน่ เออตัวจุนปืนโหดของฉันนี่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่เออโอ้โหปืนนี้โคตรแรงเลยนะครับยิงทีเดียวคือแบบว่าพวกมันตายทุกตัวเลยเอ๊ะหมดหรือยังเอ่ยบ้านของเรายังไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าไอ้ DogDay นี้มันไม่สามารถมาบุกบ้านของเราได้นะครับบ้านของเราแข็งแรงมากนี่ยิงไปเป็นไง ไปยิงแต่บ้านตัวเองยังไม่เป็นไรนะครับเออเดี๋ยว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 อ้าว วันนี้ฉันได้กินแกมาแล้วน่าอร่อยเออเนื้อของแกก็อร่อยเมื่อก่อนนี่หว่าโอ้ยเออเดี๋ยวยิงบ้านตัวเองหน่อยตุ้มไฟไหม้ไหม ตุ้มไหม้อยู่นะครับ ไหม้อยู่ไหม้อยู่ไฟไหม้บ้านแล้วตอนนี้ โอ้โหเฮ้ยอะไรอะไรเล่าเออเฮ้ฉันเจอแกแล้วแกอยู่นี่สินะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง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 เดี๋ยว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 เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้โห มันมาเต็มเมื่อไหร่วะเนี่ยตอนนี้บ้านของเราไฟไหม้ เฮ้ยไอหมาปีศาจไม่แกทำไอ้บ้านจะไฟไหม้นี่แน่เออ เรายิงบ้านของเราไฟไหม้เองนะครับทุกคนอ่าแล้วแล้ว DogDay ก็น่าจะหายไปหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้บ้านของเราไฟไหม้แล้วตอนนี้ไม่ใช่ DogDay ที่บุกบ้านของเรานะครับทุกคนมีไอ้แคทแนปด้วยแมวสีม่วงโอ้โห มันเรียกพวกของมามาเอ๊ะว่าแต่มันมีไอ้ตัวฮักกี้เลยนู่นเลยนะครับแฮ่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 ฉันได้เรียกเพื่อนของฉันมากินแกแล้วเอ้ยขอเข้าไปในบ้านก่อนเปิดบ้านเปิดบ้านเปิดบ้านโอ้โหรอบนี้มันมีแบบว่าตัวตึงๆมาด้วยนะครับอ่าเราต้องเตรียมปืนให้พร้อมปืนของเราขอแบบว่าปืนที่โหดที่สุดเลยละกันนะครับทุกคนอ่ะมาหรือยังแฮ่ๆใช่ไหมโอ้ยวิ่งโคตรเร็วทุกคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตัวนี้น่ากลัวจังเลยเฮ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยครับนี่เออไม่ยิงได้ไหมไม่ได้เอ้ยไฟไม่ไปอีกแล้วอ่ะ นี่ทุกคนไฟไหม้บ้านเราอีกแล้วครับทุกคนโอ้ยอะไรครับนี่อ่ะนี่แหละนี่นี่ยิงไปเว้ยไปไกลๆโอ้โห นี่แน่โอ้ยไฟไหม้บ้านจริงเออโอ้โห เฮ้ยมาดิมาดิเอ้ยมาดินี่แน่นี่แน่ยิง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 เออเอ๊ะตอนนี้ไฟเป็นบ้านเราของเรานะครับคนนี่เออไอ้ฮักกี้แล้วฮักกี้นี่แน่ยิงใส่หัวนี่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 เฮ้ยฮักกี้มันไม่เป็นไรเลยครับทุกคนปืนของเราแต่ว่าตอนนี้เราโดนไฟ เราโดนไฟรอบบ้านแล้วทุกคนโอ้ยไม่นี่แหละยิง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 เฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ยเอ้ยโอ้โนเดี๋ยวขอไปเบิ่งบ้านหน่อยละกันโอ้โหบ้านของเราไฟไหม้จนได้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอวิ่งหน่อยฮักกี้เหรอฮักกี้ยิงหน่อยยิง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 เฮ้ยโอ้ไอตัวนี้เฮ้ยไอตัวนี้มันไม่เป็นไรเลยครับทุกคนนี่แหละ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 โอ้โหโคตรโหดเลยอ่ะเออนี่แน่นี่ไม่ไม่ไฟไหม้ไฟไหม้นี่แน่เออ ปืนแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โห งั้นต้องเปลี่ยนปืนแล้วแหละถ้าปืนนี้ใช้อะไรไม่ได้อะต้องเป็นปืนนี้นะทุกคนปืนท่าไม่ตายของเราเลยนะครับทุกคนอ่ามาดิมาดิอยู่ไหนอู้กระตุกกระตุกมาดิ มาดิเออเฮ้ยใจเย็นโอ้โห ไอตัวนี้วิ่งโคตรเร็วเลยวิ่งหนีมาไม่ทันอีกแล้วงับโอ้โห งับเข้าให้เลยโอ้ยไอตัวนี้เอามันไม่อยู่อีกแล้วครับทุกคนโอ้โหอีกแล้ว มันโคตรโหดเลยนะครับไอ้แคทแนปเนี่ยเอออย่างโหดเลยอ่ะต้องเจอปืนนี้ของเรานะครับทุกคนมาอยู่ไหนมานี่ดิมาดิเพื่อนอยู่ไหนเออมาดิ ไม่เออต้องเจอ slow motion หน่อยอยู่ไหนไอ้ฮักกี้ หวัดดีฮักกี้เอาไปกินอ่ามาดิมาดิอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เว้ยอยู่นี่อ่ามาดิไอ้แมวบ้านี่ขอไล่เก็บหน่อยละกันไอ้ตัวหมานี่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 ยิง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 เอ้ยเกือบคนมันกินแล้วนะครับเราบินเข้าไปใกล้มันเกินนะครับบ้านของเราไฟไหม้อีกแล้วทุกคนเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะนี่แน่ ฉันเจอแกนะเว้ยไอ้หมานี่ติดเออนี่เออมันติดนะครับอ่าหมดหรือยังเอ่ยน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เออเอ้ยแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวนี่ไงยิงยิงยิงสวยเฮ้ยนี่ไงยังไม่หมดหรอกแห่แกลงมานี่แน่เอาไปกินแห่เอาลูกปืนไปกินซะตอนนี้มีคุณแม่ขายาวมาล้อมบ้านเราอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ไอ้ DogDay ฉันไปเรียกหัวหน้าฉันมาจัดการแกแล้วไอ้มนุษย์โอ้ แกไปเรียกไอ้คุณแม่ขายาวตัวยักษ์ขนาดนี้มาเลยเหรอเนี่ยรอบนี้ผมจะอยู่บนบ้านนะครับทุกคนอ่าเราจะมาเอาชีวิตรอดบนบ้านของเราละกันนะครับทุกคนอ่ะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอ้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพื่อนเออขอปืนหน่อยขอปืนแบบว่าแรงแรงหน่อยสิอ่ะจึ๊บอ่าเป็นปืนระเบิดนะครับทุกคนมามาเลยแห่แห่มาแล้วโอ้โหวิ่งเร็วเลยยิงเออนี่ยิงยิงเออเฮ้ยเฮ้ยยิงเออระเบิดโดนไหม ตูมไม่โดนไม่โดนยิงโดนไหม ตูมอ่าโดนอยู่นะครับระเบิดของเราอีกจึ๊บนี่แห่ฉันขอกินหมาขอละกันนี่เออไอหมาตัวนี้น่ะอะไรชิบหายเลยเอ้ยทุกคนมาสู้กับหมานะครับ เออยิงระเบิดตูม เอ๊ะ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 นี่มันเจอเราไหมเนี่ย ดูเหมือนว่ามันน่าจะสู้กับไอ้เจ้าหมานะครับทุกคนอ่ะลงไปก่อนข้างล่างนี้มีไหมโอ้โห ยังมีอยู่ยิงระเบิดตูมยิงเออมันมาแล้วนี่ยิง ตูมโอ้โห ยิงยิงเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยิงจึ๊บระเบิดตูมเอ๊ะมาดิมาดิมาดิระเบิดตูมอ่าไอ้ว่าแต่ไอ้คุณแม่ขายาวนี่ไงมันกำลังต่อสู้กับหมาอยู่นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวขอยิงมันหน่อยละกันเอ้ยอะไรวะเนี่ยมีใครมาแอบยิงฉันอยู่ข้างหลังอ้ายมาแล้วมาแล้วเอ้ยเฮ้ยมันมาหาเราแล้วมาเจอเราแล้วเอ้ยอะไรอะไรมาดินี่เนี่ยระเบิดตูมเออโอ้โหเมื่อกี้มันจับเราได้ด้วยนะครับอ่าแล้วอีกหนึ่งตัว ฉันเจอแกแล้วฉันจะจับแกโอ้โหแขนโคตรยาวอ่ะตูมยิงระเบิดตูมอ่าโอเค อุ้ยเราเก็บมันได้แล้วฮะทุกคนเกือบไม่รอดนะครับว่าแต่เจ้าหมาโดนไอ้คุณแม่ขายาวกินไปหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้ยหมาไม่เหลือนะครับแต่ว่าเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่นู่นเลยโดนไหมโดนไหมระเบิดไม่โดนไม่โดนจึ๊บโดนไหม ไม่โดนอีกละ เออไม่ไอ้คุณแม่ขายาวเออเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองแบบว่าให้มันมาต่อสู้อยู่ใกล้ๆบ้านของเราหน่อยละกันนะครับทุกคนมันจะเป็นแบบไหนเอ่ยถ้าพวกมันแบบว่ามาต่อสู้กันเองนะครับอ่าเอาแบบว่าไอ้ตัวหมาพันปักนี่แหละโหดดีนะครับ จุ๊บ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 ในล้อมบ้านเราไว้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเออขอเป็น ไม่ดีไลท์ละกันนะครับไม่เอาดีกว่าเอาเป็นแคทแนปไอตัวเนี้ยวิ่งเร็วดีนะครับอ่านี่ไงน่ากลัวมากๆเลยอ่ะจึ๊บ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 อ่ายังไงเอ่ยถ้าสู้กันอยู่หน้าบ้านแล้วเออขอกระโดดนี่กระโดดกระทืบใส่พื้นอะไรโอ้ยกระโดดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามาหาเราด้วยเหรอเนี่ยใจเย็นใจเย็นไอหมาพันปักใจเย็นโอ้ทุกคนมันกระโดดใส่ผมด้วยโอ้ยอ่ะลงมาข้างล่างก่อนให้มันสู้กันเองนะครับยังไงยังไงเออนี่ไงนี่นี่อ๋อตัวเล็กแค่นี้จะเอาอะไรมาชนะฉันเอ้ยช่วยด้วยมันวิ่งกระโดดหาเราไม่หยุดเลยช่วยฉันหน่อยโอ้นี่ขนาดขนาดแบบว่าเราบินอยู่นะครับทุกคนมันยังมันยังตามเรามาอยู่อะอยู่ไหนอยู่ไหนมาดิมาดิอยู่ไหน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 เออนี่โดนเออโอ้ยแกก็ควรจะยอมแค่หน่อยเออวิ่งกระโดดใส่เราอย่างเดียวเลยอ่าถ้าเป็นนักกล้ามล่ะนักกล้ามไอหมาพันปักเนี่ยจึ๊บจึ๊บอุ้ยมันชอบกระโดดนะครับทุกคน ไอตัวเนี้ยเออในเป็นไงชอบกระโดดอู้ว่าแต่แค่นั้นอยู่นี่มานี่มานี่แค่แนบตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่จัดการเลยเออเนี่ยงับเลยงับเลยเออนี่แหละงับงับเออเอ้ยอู้มันมีพลังด้วยโคตรโกงเอาอีกแล้วมันมาหาเราอีกแล้วทุกคนมันไม่ยอมมันไม่ยอมอ่าได้เลยเพื่อน ตู้มโดนไหมไม่โดนต้องเจอปืนนี้แหละ นี่แน่เออ แต่ว่าข้างล่างนี้มีแต่ไอตัวแคทแนปโอ้ my god เตรียมปืนให้พร้อมแล้วเตรียมวิ่งอันนี้ปืนอะไร โอ้โอเคปืนแรงอยู่นะครับโอเคเตรียมให้พร้อมวิ่ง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 เออยิงโอ้ยวิ่งไม่เคยทันมันเลยตัวนี่โอ้ยมันวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับไม่เคยวิ่งทันมันสักทีเลยโอ้โหแคทแนปแกเป็นนักวิ่งมาก่อนปะเนี่ยวิ่งเร็วเหลือเกินอ่ะมาดิมาดิพร้อมตุ้มปืนอะไรวะเนี่ยปืนเลเซอร์ ไม่เอาไม่เอาเอาปืนนี้เท่ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แหละยิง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 มาดิมาดิมาดิโอ้ยมาเจอแล้วโอ้ยเย็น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 เออสวยเก็บได้หนึ่งนะครับโอ้โหมันวิ่งเข้ามาหาเราน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะขอเป็นปืนไฟฟ้าหน่อยละกันอ่ะมาโอ้ถ้ามาหมดนั่นเฮ้ยผมจะวิ่งทันมันปะเนี่ยจะเจอแกแล้วเออยิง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 อย่ามาอย่ามาไปไกลเว้ยเออโอ้ยเออโดนกินอีกแล้วโอ้ยหนีไม่ทันโอ้โหไม่ใช่หรอกเรายิงมันไม่ตายนะครับทุกคนมันวิ่งเร็วมากๆไอ้ตัวนี่แถมยิงไม่ตายด้วยอ่ะมามาดินี่แฮ่ฉันอยู่นี่เว้ยยิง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 อ่ะเฮ้ยใครแอบยิงฉันลูกปืนหมดลูกปืนหมดใจเย็นลูกปืนหมดลูกปืนหมดเอ้ยงับฮ่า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  ตัวแค่นี้บังอาจมากมาแอบยิงฉันโอ้ยสู้มันไม่ได้เลยนะครับโอ้โหงั้นต้องเจอกับนี่ฝ่ามืออรหันต์หน่อยอ่ามาดิ มาจึ๊บมา มาเจอกับฝ่ามืออรหันต์หน่อยนี่เออทีเดียวตายมาดิมาดิเออ มาแล้วมาแล้วนี่ไม่โดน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 โอ้ อีกแล้ว โอ้ my god แฮ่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  ยอมมาเป็นลูกน้องฉันซะดีๆ เอ้ยใครจะยอมเป็นลูกน้องแกเว้ยอ่ะยิงไม่ยิงจากด้านหลังนะครับทุกคนโอ้โหสู้มันยากมากๆนะครับต้องขอปืนแรงๆหน่อยแล้วกันมีปืนหนึ่งกระบอกที่แบบว่าแรงมากๆนี่ไงต้องเจอปืนไฟของเรามาดิมาไอตัวไหนก็ได้ตอนนี้ได้ปืนแบบว่าโคตรโกงแล้วมาดิมาดินี่เผาบ้านตัวเองด้วยมาดิไอแคทแนปมามาเจอเราไหม ดูเหมือนว่ามันน่าจะไม่เจอเรานะครับทุกคนอ่ะมาเจอแล้ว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 ก็เดินเฉยเลยอ่าฮะอยู่ไหนอยู่ไหนมีใครเจอเราไหม ยังไม่มีนะครับแต่ว่าหนึ่งตัวอยู่ตรงโน้นเลยเฮ้ยเพื่อนอยู่นี่เว้ยอยู่นี่อยู่นี่เออนี่เก็บซะเลยเรียบร้อยเออมันวิ่งเร็วเกินนะครับไอ้แคทแนปสีม่วงและแล้วเราก็สามารถจัดการมันได้ทุกตัวเลย